ลักษณะของ Linked List เป็นโครงสร้างข้อมูลชนิดไม่เป็นเชิงเส้น Non-linear structure คือ จัดเก็บข้อมูลในหน่วยความจำแบบไม่ต่อเนื่องกัน การเขียนโปรแกรมจะใช้พอยน์เตอร์ สอง ไม่จำเป็นต้องระบุจำนวนของข้อมูลที่จัดเก็บ เนื่องจากสามารถขอหน่วยความจำใหม่ได้ เมื่อต้องการจัดเก็บข้อมูลเพิ่ม จะทำให้ไม่ต้องระบุจำนวนข้อมูลที่จัดเก็บไว้ตั้งแต่ตอนกำหนดตัวแปร สาม ขนาดของหน่วยความจำที่ใช้เท่ากับข้อมูลที่จัดเก็บ คือ หน่วยความจำที่ใช้งานจะพอดีกับข้อมูล เพราะไม่ได้ระบุไว้ก่อน จะทำให้ไม่มีหน่วยความจำที่จองไว้เหลือเหมือนกับการใช้อาร์เรย์ สี่ ต้องมีพอยน์เตอร์ชี้โหนดแรก หากไม่มีพอยน์เตอร์ที่ประจำตำแหน่งที่อยู่ของโหนดแรกแล้ว ก็จะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่จัดเก็บในโหนดต่างๆ ได้ ข้อดีของ Linked List หนึ่ง เป็นโครงสร้างที่ง่ายต่อการเพิ่มหรือลบข้อมูล สอง ไม่จำเป็นต้องขยับอิลิเมนต์ของลิสต์ไปข้างหน้าเพื่อให้เกิดพื้นที่ว่าง ในกรณีที่มีการลบอิลิเมนต์ตรงส่วนหน้าหรือส่วนกลางของลิสต์ เช่นเดียวกับอาร์เรย์ สาม ใช้พื้นที่หน่วยความจำได้เต็มประสิทธิภาพ เนื่องจากหาข้อมูลภายในลิสต์มีน้อยก็ใช้น้อย ซึ่งผิดกับอาร์เรย์ที่ต้องสูญเสียพื้นที่ไปในทันทีถึงแม้จะไม่มีข้อมูลภายในลิสต์ก็ตาม การแทนโครงสร้างของข้อมูล Linked List โครงสร้างของข้อมูล Linked List ประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วนรวมเป็นโครงสร้างเรียกว่าโหนด คือ หนึ่ง Data Link ทำหน้าที่เก็บข้อมูล สอง Link Field ทำหน้าที่เก็บตำแหน่งที่อยู่ของโครงสร้างสมาชิกตัวถัดไป การเพิ่มข้อมูลในโครงสร้าง เมื่อกำหนดโครงสร้างข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถทำการเพิ่มข้อมูลในโครงสร้างได้ โดยการขอโหนดว่างจาก Free List และนำมาเชื่อมโยงกับรายการข้อมูลที่มีอยู่เดิมในโครงสร้างตำแหน่งที่ต้องการ การเพิ่มข้อมูลในโครงสร้างข้อมูล Linked List อาจเกิดในลักษณะที่ต่างกัน ซึ่งสรุปได้เป็น สาม ลักษณะ คือ หนึ่ง การเพิ่มข้อมูลที่จุดเริ่มต้นของโครงสร้าง สอง การเพิ่มข้อมูลต่อจากโหนดที่กำหนด สาม การเพิ่มข้อมูลที่จุดสุดท้ายของโครงสร้าง การเพิ่มข้อมูลที่จุดเริ่มต้นของโครงสร้าง เป็นการเพิ่มโหนดของข้อมูลไปยังตำแหน่งแรกของโครงสร้าง Linked List โดยการเปลี่ยนค่าเริ่มต้นให้ชี้ไปยังตำแหน่งของโหนดใหม่ New Node ที่สร้างขึ้น และให้พอยน์เตอร์ของโหนดใหม่ชี้ไปยังตำแหน่งเริ่มต้นเดิมแทน การเพิ่มข้อมูลต่อจากโหนดที่กำหนด เป็นการแทรกโหนดข้อมูลใหม่เข้าไประหว่างโหนดข้อมูลสองโหนด โดยการเปลี่ยนพอยน์เตอร์ที่ชี้โหนดเก่าให้ชี้ไปยังตำแหน่งของโหนดใหม่ และให้พอยน์เตอร์ของโหนดใหม่ชี้ไปยังตำแหน่งเดิมแทน การนำโหนดข้อมูลใหม่มาต่อยังตำแหน่งท้ายสุดของโครงสร้าง พอยน์เตอร์ของโหนดสุดท้ายมีค่าเป็น null โดยการกำหนดให้พอยน์เตอร์ของโหนดข้อมูลสุดท้ายชี้ไปยังโหนดใหม่ และให้พอยน์เตอร์ของโหนดใหม่มีค่า null แทน
การลบข้อมูลจากโครงสร้าง การลบข้อมูลจากโครงสร้างหมายถึง การดึงเอาโหนดที่ต้องการลบออกจาก Linked List ชุดเดิม ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือ การเปลี่ยนค่าพอยน์เตอร์ และเมื่อทำการลบข้อมูลออกจากโครงสร้าง แล้วจะต้องคืนโหนดที่ถูกลบให้กับ Storage Pool เพื่อที่จะได้สามารถนำหน่วยความจำส่วนนั้นไปใช้งานต่อไป ประเภทของโครงสร้างข้อมูล Linked List แบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ ๆ ได้แก่ หนึ่ง โครงสร้างข้อมูล Linked List แบบ Ordinary Singly Linked List คือโครงสร้างข้อมูล Linked List ที่มีลักษณะเหมือนกับโครงสร้างข้อมูล Linked List ที่กล่าวมาแล้วตั้งแต่ต้น สอง โครงสร้างข้อมูล Linked List แบบ Circular Linked List มีลักษณะคล้ายกันแบบทั่วไป เพียงแต่พอยน์เตอร์สามารถชี้กลับมายังตำแหน่งเริ่มต้นของโครงสร้างได้ โดยใช้พอยน์เตอร์ของโหนดสุดท้ายในโครงสร้างชี้ไปยังโหนดแรก ทำให้โครงสร้างข้อมูลที่มีลักษณะเป็นวงกลม โครงสร้าง Linked List แบบคู่ เป็นโครงสร้างที่มีโหนดข้อมูลสามารถชี้มายังตำแหน่งโหนดข้อมูลถัดไปสองทิศทาง L-link ทำหน้าที่ชี้ไปยังโหนดด้านซ้ายของข้อมูลนั้นๆ R-link ทำหน้าที่ชี้ไปยังโหนดด้านขวาของข้อมูลชุดนั้น